พูดถึงเมียนมานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศลงพื้นที่ไปที่แม่สอดเพื่อติดตามการสู้รบที่เมียนมาขณะที่สื่อต่างประเทศรายงานว่าเมืองเมียวดีนั้นถูกกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมายึดได้แล้วครับ นายปานปรีย์ พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตรวจเยี่ยมด่านศุลกากรแม่สอดและสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังสถานการณ์สู้รบในเมียนมาเริ่มคลี่คลายและพบว่าจำนวนคนข้ามแดนวันนี้ลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมา จากนั้นได้เดินขึ้นไปที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งก่อนจะกล่าวกับสื่อมวลชนว่าฝั่งเมียฝั่งเมียวดีวันนี้ถือว่าเงียบเหมือนในอดีตแล้วนะครับ และจากนั้นได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าในบริเวณใกล้เคียงด่านศุลกากรแม่สอดครับซึ่งก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า การค้านั้นซบเซาแต่การสู้รบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ทำให้ตื่นตระหนกเพราะว่าชินแล้วและยังไม่มีความรุนแรงแต่อย่างใด ด้านสื่อต่างประเทศรายงานว่าโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมากล่าวยืนยันกับสื่อท้องถิ่นว่าทหารเมียนมาต้องถอนกำลังออกจากฐานที่มั่นในเมืองเมียวดีและไปรวมตัวบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนที่ถอนกำลังออกมานะครับว่ามีเท่าไหร่ ขณะที่โฆษกกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บอกว่ามีกำลังทหารเมียนมาประมาณสองร้อยคนที่ยังมีอาวุธและอยู่รอบเมืองเมียวดีครับ